สวัสดีตอนเที่ยงนะครับคุณเจส
สวัสดีจ้าชาว
ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมครับ
เรียบร้อยดีจ้า สงสัยตอนนี้ฉันจะต้องหาเตียงให้นายหน่อยแล้วล่ะ แล้วฉันจะต้องไปหาวิธีแก้คำสาปให้นายด้วย ฉันต้องการพื้นที่ด่วนเลย ฉันจะต้องใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วเลยล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องแบกของพวกนี้เข้าไปด้วย แล้วพวกเราก็จะต้องทำบันไดให้นายด้วยนะ
นี่มันแปลกมากเลยอะ
เจ๋งมากเลย ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว จากนั้นพวกเราก็จะต้องตัดส่วนที่เกินออกไปด้วย แล้วก็แปะมันลงไปได้เลย ตอนนี้พวกเราจะต้องมาทำกำแพงกันหน่อยแล้วล่ะ อ้าวใครเอามันมาไว้ตรงนี้ล่ะเนี่ย มันน่าจะเป็นความผิดของฉันนะ ฉันว่าฉันทำเองแหละ จากนั้นพวกเราก็จัดการมันได้เลย แต่แพทเทิร์นพวกนี้มันดูดีมากเลยนะ อุ๊ยตายแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการเงินด่วนเลยล่ะ เธอต้องการเงินงั้นเหรอ เธอจะเอาไปทำอะไรกันนะ ไม่ต้องการมันแล้วเหรอจ๊ะ ฉันคงจะบอกเธอไม่ได้หรอกนะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ ถึงคุณซานต้า
Huh? Oh. Hmm.
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณซานต้า ตอนนี้พวกเรามาทำที่ลับเล็บให้เขากันหน่อยดีกว่านะ พวกเราจะต้องใช้เชือกแบบนี้ด้วย เรียบร้อยแล้วล่ะ อ้าว ฉันก็โชคดีเหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นพวกเราก็ติดกระบอกอันนี้เข้าไปได้เลย แล้วพวกเราก็จะต้องเอาเตียงไว้ตรงนี้ด้วยนะ
Huh? Oh.
อย่าลืมทำสะพานให้เขาด้วยนะ ตรงนี้มันจะต้องมีชั้นวางของแบบนี้ด้วย มันดูดีมากเลยล่ะ เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
Huh?
ว้าว เชือกอีกแล้วเหรอ มันจะต้องเป็นเสือที่เจ๋งมากแน่นอน ใช่แล้วล่ะคอนนี่ ดูและเรียนรู้ไว้นะจ๊ะ ฉันว่าพวกเราจะต้องทำของเล่นกันหน่อยแล้วล่ะ ตอนนี้พวกเราจะต้องมาเจาะรูกันก่อน จากนั้นก็ใส่ลูกบอลแบบนี้เข้าไป แล้วก็ปิดมันได้เลย ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับของเล่นแบบนี้หรอกนะ พวกเราจะต้องใช้น้องปลาและลูกบอลนุ่มๆแบบนี้ด้วย จากนั้นก็ร้อยมันเข้าไปได้เลย แล้วอย่าลืมเอามันไปแขวนด้วยล่ะ โอ้ฉันเกือบจะลืมเรื่องกล้องไปเลยล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องจัดการความลับของพวกเราหน่อยแล้ว แบบเนี้ยมันจะต้อง healthy มากแน่นอน
นี่มันของใครกันเนี่ย
ของฉันเหรอ นี่มันอร่อยมากเลยอะ เดี๋ยวฉันจะต้องเสียสละให้แอนดี้หน่อยแล้ว ทำไมฉันถึงไม่เอาไม้กายสิทธิ์อันนั้นมานะ พวกเรามาจัดการตรงนี้กันเลยดีกว่า
Hmm.
เพื่อที่จะยึดมันไว้ ฉันว่าหยดเดียวก็พอแล้วล่ะ สงสัยตอนนี้พวกเราจะต้องรอหน่อยแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าฉันจะทำน้ำหกแล้วล่ะ
Hmm.
มันก็สวยอยู่นะเนี่ย จากนั้นพวกเราก็ใส่หญ้าแบบนี้เข้าไปได้เลย มันดูดีมากเลยล่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องลองใช้มันหน่อยแล้ว ผ้าแบบนี้มันจะต้องมีประโยชน์มากแน่เลย ว่าแต่นี่มันคืออะไรกันนะ
Oh.
เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาทำโครงและมัดมันให้แน่นแบบนี้ นี่แหละเตียงนอนของพวกเรา พวกเราจะต้องมาทำของเล่นกันด้วยนะ ฉันชอบมันมากเลยล่ะ ตอนนี้พวกเราจะต้องมาจัดการมันหน่อยแล้ว พวกเราจะต้องงอ แล้วก็ประกอบมันเข้าด้วยกันแบบนี้
Hmm.
เยี่ยมไปเลยล่ะ ตอนนี้เขาจะต้องสนุกมากแน่นอน โอเค ตอนเนี้ยพวกเราจะต้องมาทำห้องน้ำให้เขาหน่อยแล้วล่ะ
Oh.
นี่มันจะต้อง perfect มากแน่เลย อีกนิดนึงก็แล้วกันนะ ฉันว่าแอนดี้เขาจะต้องทำเปื้อนไปหมดแน่นอน คุณซานต้าเขาจะต้องช่วยฉันแน่เลยอะ คุณซานต้าคะ หนูต้องการพรมสำหรับน้องแมวมากเลยค่ะ ตอนนี้หนูจะไม่ขออะไรอีกแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็ส่งมาเร็วๆหน่อยนะคะ
Huh? Oh.
นี่เขาไม่เข้าใจหรือไงนะ นี่มันไม่ใช่สำหรับน้องแมวหรอก เขาเป็นคนที่น่าสงสัยมากเลยอะ ของแบบนี้มันน่าจะช่วยได้นะ ตอนนี้มันโอเคแล้วล่ะ แต่ฉันว่ามันยังขาดอะไรไปอย่าง คุณซานต้าคะ หนูจะขอเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะ
เจส ทุกอย่างมันมี limit นะ ถ้าเธอยังจะขออีก คราวหลังฉันจะส่งถ่านมาให้เธอนะ
นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ หนูสัญญา เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาทำผ้าม่านกันหน่อยแล้ว นี่มันไม่เห็นจะเหมาะกับการเอามาทำเป็นผ้าม่านเลยอะ คุณซานต้าคะ หนูขออีกครั้งได้ไหมคะ ฉันว่าคุณซานต้าเขาคงจะไม่ปฏิเสธฉันหรอกนะ
Huh?
หรือว่าเขาจะปฏิเสธฉันนะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย บางที่ของพวกนี้มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ ว้าว นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ ตอนนี้มันจะต้องอบอุ่นแน่นอน
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
ฉันฝากเขาไว้ที่โรงแรมของนายหน่อยนะ เดี๋ยวฉันมา
นี่มันอะไรกันเนี่ย โรงแรมอะไรกันเล่า นี่มันไม่ใช่โรงแรมนะ มันมาจากไหนกันเนี่ย
ฉันว่านายจะต้องเขียนมันไว้แน่เลย แล้วแบบนี้ฉันจะเอาน้องแมวของฉันไปไว้ที่ไหนดีเนี่ย
พวกเราเพิ่งจะเปิดโรงแรมนี้เลยล่ะ เดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างให้เองนะ
ดูแลเขาให้ดีเลยล่ะ
ถึงเวลาที่โรงแรมสัตว์เลี้ยงของแอนดี้จะได้เปิดสักที ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องทำห้องให้นายหน่อยแล้ว
นายจะทำแบบนั้นจริงๆหรอ
ว่าแต่ฉันจะเริ่มตรงไหนดีเนี่ย <gasps> คอนนี่ ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยอะ
ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่นะ
นี่มันเป็นเรื่องที่ด่วนมากเลย ฉันเพิ่งจะเปิดโรงแรมสัตว์เลี้ยงเนี่ย
เจ๋งมากเลยล่ะ แล้วนายอยากจะให้ฉันช่วยอะไรอ่ะ
เธอช่วยมาทำห้องให้กับน้องแมวหน่อยสิ เดี๋ยวฉันแบ่งเงินให้เธอก็ได้นะ
ได้เลยจ้า งั้นพวกเรามาทำพื้นกันเลยดีกว่านะ
เยี่ยมไปเลย
นี่มันจะต้องเป็นที่รับเล็บที่ดีมากแน่นอน
แบบนี้แหละ
เยี่ยมไปเลยล่ะ ตอนนี้พวกเราจะต้องมาวาดแพทเทิร์นกันก่อนนะ จากนั้นพวกเราก็ตัดมันออกมาได้เลย
ท่าทางเขาจะขี้เศร้ามากเลยนะ แบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย
พวกเราจะต้องมีหมอนด้วยนะ
นี่มันนุ่มมากเลยอ่ะ เขาจะต้องชอบมันมากแน่นอน
หวังว่าเขาจะทำเสร็จเร็วๆนะ พวกเราจะทำให้เต็มที่เลยล่ะ ตอนนี้ฉันง่วงนอนมากเลย
เธอคุยกับใครอีกแล้ววะ
คุยกับนายไง เดี๋ยวพวกเราจะต้องทำให้เต็มที่เลยนะ
ตอนนี้พวกเรามาทำของเล่นกันดีกว่าเนอะ
พวกเราจะต้องเอามันมาต่อกันแบบนี้ แล้วก็เปิดไฟได้เลย
ฉันว่ามันยังดูโล่งๆไปหน่อยนะ
อืม
ห้องของเธอพร้อมแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ
ว้าว ฉันชอบที่นี่มากเลย หมอนใบเนี้ยมันนุ่มมากเลยอะนี่ฉันมีที่ลับเล็บด้วยเหรอเนี่ย บริการของที่นี่เป็นยังไงบ้างนะ มาแล้วค่ะ กินให้อร่อยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ นี่มันอร่อยมากเลยอะ ดูดีมากเลยอะ
ใช่แล้วล่ะ งั้นพวกเราไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะ
ฉันว่านายไปทำต่อเองได้แล้วล่ะ
แต่เธอสัญญาว่าจะช่วยฉันไม่ใช่หรอ ช่วยฉันทำบ้านให้กับน้องแมวหน่อยสิ เดี๋ยวฉันแบ่งเงินให้เธอก็ได้นะ
ฉันดีใจมากเลยที่นายตัดสินใจที่จะช่วยสัตว์เลี้ยงพวกเนี้ย ฉันภูมิใจในตัวนายมากเลยนะ
ขอบคุณมากเลย
อืม
ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมสัตว์เลี้ยงของแอนดี้นะครับ
ชื่อมันฟังไม่ได้เลยอะแต่มันก็น่ารักอยู่นะ ฉันชอบมันมากเลยล่ะ นี่นายทำเองหมดเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันทำเองหมดเลยนะ พวกเราต้องการกรงเพิ่มแล้วล่ะ ไม่นะ พวกเราเหลือแค่อันเดียวเองเหรอเนี่ย
พวกเราจะต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้ว
ฉันรู้แล้วล่ะ ฉันรู้แล้ว
Oh.
นี่แหละผู้ชนะของพวกเรา
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะเคนนี่
ฉันชื่อว่าเควินต่างหากเล่า งั้นเจ้ากระต่ายน้อยอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะ
ลืมเรื่องนั้นไปได้เลย
เธอช่วยดูแลเขาก็ได้นะ
งั้นพวกเรามาทำบ้านให้พวกเขาหน่อยดีไหม
อะไรนะสำหรับสาวๆน่ะเหรอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
Huh?
สาวๆงั้นเหรอ
หัวหน้าเขาบอกว่าไม่ได้หรอกนะ
พวกเราจะต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะ
พวกเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยพวกเราจะต้องทำบ้านให้พวกเขาหน่อยแล้วล่ะ
Aha!
ไม่นะไม่
ฉันว่ามันน่าจะได้ผลนะ
โอเค เดี๋ยวก่อนนะไอเดียนี้มันแย่มากเลยอะ นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราต้องการ
พวกเราจะต้องเอาอาหารวางไว้ตรงนี้ แล้วมันก็จะต้องมีรอด้วย อย่าลืมทำสวนสนุกให้พวกเขาด้วยนะ
บ้านของเจ้ากระต่ายน้อยมันจะต้องสวยมากแน่เลย
ของน้องหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะ น้องหนูแฮมสเตอร์
เจ้ากระต่ายน้อย
น้องหนูแฮมสเตอร์
คอนนี่คอนนี่คอนนี่ แอนดี้แอนดี้แอนดี้
Huh?
โอเคงั้นพวกเรามาแบ่งกันก็แล้วกันนะ
Huh? Whoa!
งั้นก็ได้ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ ฮะ
สวัสดีทุกคน
<laughs> นายก็แข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าว ฉันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ นี่ผู้ติดตามทุกคนครับ ใช่แล้วล่ะ ผมสามารถทุบหินด้วยมือเปล่าได้ด้วยนะ บอกมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ผมควรจะทุบอะไรต่อดีอะ ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เออ เยี่ยมไปเลยล่ะ อีกอันดีกว่านะ
นี่มันสนุกตรงไหนกันเนี่ย
นี่มันตลกมากเลย
Oh.
ขอฉันลองบ้างได้ไหม
ฉันว่าอย่าเลยดีกว่าเนอะ ฉันก็อยากได้เหมือนกันน่ะ ไหนลองดูหน่อยสิ
โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ ทำไมฉันต้องมาอยู่กับของพวกนี้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวนายก็ไม่อยู่แล้วล่ะ นายคิดว่านายจะเตะตูดฉันออกไปได้งั้นเหรอ ฉันน่ะน่ารักมากเลยนะ จริงด้วยอ่ะ ฉันว่านายจะต้องเหมาะกับการเป็นอาหารค่ำมากแน่นอน <laughs> แล้วพวกเราจะได้เห็นดีกัน
นี่มันสวยมากเลยอะ
ไม่นะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ ฉันชอบที่นี่มากเลย นี่มันรักโลกมากเลยนะ แถมมันยังสวยมากเลยด้วย
พวกเราจะต้องใช้ไม้แบบนี้ด้วยนะ
ทะเลสาบกันเหรอ นี่ล้อกันเล่นปะเนี่ย
Huh?
ว้าว นายก็กินเยอะเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร
Huh?
อุ๊ปส์
Oops.
พวกเราต้องทำให้ที่ใส่อาหารมันสวยๆด้วยนะ นี่แหละผลงานชิ้นเอก
กินได้เลยนะเจ้าตัวน้อย ฉันจะให้เขากินอะไรดีนะ เจ้าแก้มยุ้ย
ใครคือเจ้าแก้มยุ้ยกันนะ
ก็นายไงล่ะ
โหย ฉันไม่ชอบเขาเลยอ่ะ นี่สนามเด็กเล่นของนายนะ นี่สำหรับนายเลยนะเจ้ากระต่ายตัวน้อย
สำหรับน้องหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะ
สำหรับเจ้ากระต่ายตัวน้อยต่างหากแล้ว
นี่มันของเจ้าหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะ
นี่นาย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ฮะ เขาตัวใหญ่มากเลยนะ ที่ของเขาก็ควรจะใหญ่กว่าสิ พวกเราลืมเรื่องบันไดไปเลยอะ พวกเราจะต้องมีวงล้อให้กับน้องหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะ ตอนนี้พวกเรามาตกแต่งมันหน่อยดีกว่า
O.
เราจะต้องชอบมันมากแน่นอน
นายคิดว่านายจะเอาชนะฉันได้เหรอ ฉันว่านายไปพักหน่อยดีกว่านะ
ไม่นะ ฉันจะต้องไปออกกำลังกายก่อนแล้วล่ะ พอฉันกล้ามใหญ่ๆ เดี๋ยวฉันจะกลับมาจัดการพวกนาย
นายนี่มันตลกมากเลยอะ
เธอคิดว่าเขาจะเข้าใจไหมอ่ะ
เข้าใจสิ
เย้ ฉันจะต้องไปคุยกับเจ้ากระต่ายน้อยหน่อยแล้วล่ะ
นายเป็นยังไงบ้างจ๊ะ ฉันใกล้จะทำเสร็จแล้วนะ
เขามาแกล้งฉันอีกแล้วอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะไปซ่อนที่ไหนแล้วนะ นี่มาอะไรกันเนี่ย
นี่มันไม่ใช่คำตอบหรอกนะ
เขานี่มัน
พวกนายจะต้องแยกกันก่อนแล้วล่ะ
แหม เดี๋ยวนายจะต้องเจอกับหมาแฮมสเตอร์ โอ้ นายนี่มันจริงๆเลยนะ ฉันไม่น่ามาเจอนายเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะ